สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูยัง อยู่ที่สวนที่สุราษฎร์อยู่เลย ยังไม่กลับบ้านที่โคราชนะคะ เห็นว่าที่บ้านเราที่โคราชมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหลายคนก็ขอเป็นกำลังใจ ให้หายป่วยไวๆ แล้วก็สำหรับท่านที่ เอ่อ อยู่บ้านนะคะ ก็ให้รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ให้ดีเนาะ อย่าไปที่เสี่ยง วันนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรมรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง เดี๋ยวครูมี ภาพนะคะ ภาพที่ รับกิจกรรมรับรับเด็กชั้นป .หนึ่ง นะรับสมัครกันวันนี้มาให้ดูกัน ที่สำคัญก็คืออยากด้วยความเป็นห่วงเป็นใยก็คือว่า เว้นระยะห่าง นะป้องกันตัวเองไว้ด้วย นะเพราะในสถานการณ์ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย เราต้องรับผิดชอบตัวของเราเองเป็นดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรค่ะ โรงเรียนก็ มีมาตรการเข้มงวดทีเดียวค่ะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
แกไม่ได้นะ
บนนั้น ตรงนั้น
ไม่ได้
บนไหน
ต้องต้องต้องจับตัว
บนน้ำอ่ะ
เอกสารตัวจริงหมดเลย
อันนี้คือรับรองของนาย
ก็คือถ้าถ้าอันนี้ถ้าจะนั่นก็ไปคัดที่ ทะเบียน
ตัวจริงมาแบบ
ทะเบียน อ่า ครับ
อันนี้คือของบิดามารดาผู้ปกครอง
ของบิดามารดาป้า
ตัวจริงหรอตัวจริงไม่ติด อ้าวทำไมเหมือนตัวจริงมันไม่ติดรูปอ่ะสแกนหรอคะ
เตรียมเตรียมให้พร้อมยี่สิบบาท ข้างด้วยนะครับ สวมแมสตลอดเวลาแล้วก็ ใส่ สวมแมสเสร็จแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ
ตัดนะคะมาวันที่ยี่สิบสี่เนาะ
จะต้อง ใช้เรียนโดมนะครับ
ค่ะห้ามทำหายนะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ
และนั่นก็เป็นกิจกรรมรับสมัครเด็กนะเป็นการรับสมัครเด็กชั้นป .หนึ่ง ของโรงเรียนของเรา ซึ่งตอนนี้ครูยังอยู่ในรถอยู่เลยนะคะขับรถไปกำลังจะกลับบ้านอยู่สุราษฎร์ธานีอยู่ ค่ะ ก็ให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นว่าในช่วงยุคโควิดอย่างนี้นะคุณโรงเรียนของเราก็ยังมีกิจกรรม แต่ว่าก็ เราก็เข้มงวดนะในมาตรการสถานการณ์โรคระบาดของโควิดค่ะ ให้ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะทุกคน นะให้ให้ระมัดระวังให้ดีๆด้วยด้วยความเป็นห่วงค่ะ ครูก็จะระมัดระวังตัวอย่างเต็มที่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะคะครูมีกิจกรรมดีๆจากทางภาคใต้ก็จะพยายามถ่ายทอดนะนำเสนอมาให้ดูกันนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ